จับตาพายุลูกใหม่คาดก่อตัวปลายเดือนนี้ โดยก่อนอื่นนะครับแอดมินอยากจะถามพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านว่าเป็นกันบ้างในแต่ละพื้นที่ในระยะนี้มีฝนตกฟ้าคะนองกันไหมในวันนี้มีฝนสลับกับอากาศหนาวครึ้มมีเมฆมากฝนรินดินปรอยๆหรือฝนตกหนักฝนปานกลางฝนเล็กน้อยมีลมกระโชกแรงกันหรือไม่บริเวณพื้นที่ไหนสภาพอากาศเป็นยังไงกันบ้างอย่าลืมรายงานสถานการณ์แจ้งข่าวคอมเมนต์กันเข้ามาใต้คลิปนี้กันได้เลยนะครับซึ่งในวันนี้แอดมินจะพามาติดตามในด้านของภารกิจการติดตามเส้นทางของพายุที่คาดว่าจะเคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณประเทศไทยในปลายเดือนนี้นะครับอีกหนึ่งลูกเดี๋ยวก่อนอื่นเราจะไปดูในด้านของการพยากรณ์อากาศประจำวันกันก่อนนะครับรวมถึงการพยากรณ์อากาศสิบวันล่วงหน้าโดยนะครับในด้านของการพยากรณ์อากาศประจำวันในวันนี้อีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าร่องมรสุมยังคงพาดผ่านบริเวณภาคตะวันออกภาคใต้ทางตอนบนเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำในขณะนี้บริเวณชายฝั่งเวียดนามทางตอนกลางที่เคลื่อนตัวเข้าปกคลุมบริเวณจังหวัดอุบลราชธานีประกอบกับนะครับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่มีกำลังปานกลางพัดปกคลุมบริเวณทะเลอันดามันภาคใต้และอ่าวไทยในขณะที่บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นจากจีนได้แผ่ลงมาปกคลุมถึงภาคเหนือตอนบนและภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนบนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับจะลุกล้ำไล่พื้นที่ฝนให้เคลื่อนตัวต่ำลงมาอีกนะครับก็จะทำให้บริเวณฝั่งล่างๆมีฝนตกฟ้าคะนองลักษณะของการกระจายโดยทั่วไปนะครับ ลักษณะเช่นนี้ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนบนก็จะมีฝนลดลงอย่างต่อเนื่องนะครับแต่ก็ยังมีฝนตกหนักในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนล่างนะครับจากหย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมจากบริเวณจังหวัดอุบลราชธานีจะไล่เลียงไปที่บริเวณจังหวัด ศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์รวมถึงนะครับจะไปสลายตัวที่บริเวณจังหวัดนครราชสีมาและบริเวณภาคกลางทางตอนล่างภาคใต้ทางตอนบนภาคตะวันออกในบางพื้นที่ขอให้พ่อแม่พี่น้องบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยต้องระวังแล้วนะครับในช่วงนี้เพราะฝนตกในบางพื้นที่ก็ตกหนักตกหนานะครับในบางพื้นที่ตกติดต่อกันสองวันสามวันสามคืนก็มีนะครับ อาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากได้นะครับโดยเฉพาะพื้นที่สุ่มเสี่ยงที่ลาดลุ่มเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านนะครับในระยะนี้ในด้านของการคาดการณ์ฝนในวันนี้นะครับบริเวณภาคเหนือฝน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่จะมีที่บริเวณจังหวัดตากพิษณุโลกกำแพงเพชรและเพชรบูรณ์มีฝนด้วยมีอากาศหนาวเย็นกันด้วยนะครับในช่วงนี้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ฝนตกหนักจะเน้นบริเวณจังหวัดร้อยเอ็ดยโสธรมุกดาหารอำนาจเจริญนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานีมีฝนพร้อมกับลมหนาวลงมาพร้อมกันนะครับในช่วงนี้ ภาคกลางจะมีฝนฟ้าคะนอง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ จะมีฝนตกหนักบริเวณนครปฐม สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี สมุทรสงครามและสมุทรสาคร อากาศเย็นพร้อมกับฝนนะครับ ภาคตะวันออกฝน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ฝนตกหนักจะเน้นปราจีนบุรี สระแก้ว ชลบุรี จันทบุรี ระยองและตราดมีฝนและมีลมหนาวเข้ามาด้วยเช่นกันนะครับ ภาคใต้ฝั่งตะวันออก ฝน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่จะมีฝนตกหนักบริเวณเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร และสุราษฎร์ธานี ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่จะมีฝนตกหนักเข้ามาในบางแห่ง บริเวณจังหวัดระนองและพังงา ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑล
ดูผม
ฝนฟ้าคะนอง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ รวมถึงนะครับจะมีฝนตกหนักในบางเขตบางพื้นที่เข้ามาร่วมด้วยเช่นกันนะครับในวันนี้
น้ำมหาศาลครับ อยู่ข้างล่าง
ในด้านของการคาดการณ์ฝนจากโมเดล อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ
มีน้ำแบบนี้มาหลายปีแล้วครับ
คาดหมายสภาพอากาศในระยะกลาง สิบ วันล่วงหน้า สิบเจ็ดถึงยี่สิบเจ็ด ตุลาคมดังนี้
เนี่ย
สิบเจ็ด ตุลาคม ร่องมรสุมพาดผ่านบริเวณภาคกลาง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนล่าง ภาคตะวันออก และมรสุมมีกำลังแรงพัดปกคลุมภาคใต้ทางตอนบนด้านตะวันตก
น้ำมหาศาล
เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำ
อยู่
กำลังแรงนะครับหรือหย่อม
ก็
เก้าสิบเจ็ด ดับเบิลยู ที่เคลื่อนตัวเข้าปกคลุมบริเวณจังหวัดอุบลราชธานีในขณะนี้นะครับ ทำให้มีฝนตกชุกหนาแน่น ส่วนภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนบน ฝนจะเริ่มลดลงอุณหภูมิก็จะเริ่มลดลงเช่นกันนะครับ สิบแปด ตุลาคมหย่อมความกดอากาศต่ำเคลื่อนตัวเข้าปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และจะเคลื่อนตัวไปสลายแนวบริเวณจังหวัดนครราชสีมาต่อไปนะครับ และบริเวณจังหวัดชัยภูมิทำให้มีฝนตกกระจายนะครับ จะมีฝนเล็กน้อยจนถึงปานกลาง ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือแนวบริเวณใกล้หย่อมความกดอากาศต่ำ เก้าสิบเจ็ด ดับเบิลยู ก็จะมีฝนตกหนักต่อเนื่อง หลังจากนั้น สิบเก้าถึงยี่สิบ ตุลาคมร่องมรสุมและลมมรสุมรวมถึงลมหนาวจะมีกำลังอ่อนลง ทำให้มีฝนลดลงอุณหภูมิจะเพิ่มสูงขึ้น ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม ตุลาคมจะมีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกพาดผ่านบริเวณประเทศไทยทางตอนบน มวลอากาศเย็นลงมาอีกครั้งนะครับ ทำให้ทุกภาคฝนเริ่มกลับมาอย่างต่อเนื่อง อุณหภูมิจะเริ่มลดลง ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด ตุลาคม ร่องมรสุมกลับมาพาดผ่านบริเวณภาคกลางอีกครั้ง พร้อมกับมรสุมมีกำลังแรงขึ้น จะมีหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงนะครับ พัฒนาตัวขึ้นเป็นพายุดีเปรสชันอีกหนึ่งลูกนะครับ ที่แอดมินจะต้องจับตาอีกอย่างต่อเนื่องนะครับ อาจจะได้ชื่อว่าพายุโซนร้อนหมาเหล่า และเคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณทะเลจีนใต้ทางตอนล่าง ขอให้ติดตามในด้านของการอัปเดตโมเดลอย่างต่อเนื่องนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูในด้านของภาพข่าวที่ส่งเข้ามาจากทางบ้านกันก่อนนะครับเมื่อเช้านี้นะครับ ที่บริเวณจังหวัดนครปฐมหลายจุดได้เกิดน้ำท่วม บริเวณเขตเทศบาลนครปฐมและถนนเพชรเกษมนะครับ ขาเข้าขาออก ช่องทางขนานมีน้ำท่วมสูง ใช้ช่องทางหลักช่องทางเดียวเท่านั้นนะครับ ขอบคุณภาพข่าวจากจสร้อยรวมถึงนะครับ ที่บริเวณจังหวัดนครราชสีมา โรงเรียนบ้านหนองตะคอง ตำบลหนองสวง อำเภอขามทะเลสอจังหวัดนครราชสีมา ก็เกิดน้ำท่วมนะครับ จนเกิดความเสียหายต่อทรัพย์สินของทางราชการ อย่างที่พ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่าน ได้พบเห็นกันในขณะนี้ ขอบคุณภาพข่าวจากกลุ่มข่าวโคราช สามศูนย์สี่ นอกจากนั้นแล้วนะครับ ที่บริเวณถนนสายแม่สอดตาก ที่บริเวณเขตดอยรวก ได้เกิดธรณีพิบัติภัยดินถล่ม ปิดทับเส้นทาง ทำให้น้ำท่วมซ้ำนะครับ ระดับสูงเป็นวันที่สอง โดยนะครับสำหรับใครที่จะเดินทางผ่านเส้นทางดังกล่าว ขอให้ตรวจสอบเส้นทางนะครับ ก่อนเดินทาง ขอบคุณภาพข่าวจากคุณเอกเกียรติศักดิ์แม่สอดนอกจากนั้นแล้วเมื่อช่วงบ่ายของวันนี้ ที่บริเวณถนนแม่ระมาดบ้านตากกิโลเมตรที่ ห้าสิบ จังหวัดตาก ได้เกิดถนนทรุดตัวจากฝนตกหนัก ส่วนนะครับท่านใดที่ขับขี่รถยนต์รถจักรยานยนต์ผ่านบริเวณเส้นทางดังกล่าว ขอขอให้ระมัดระวังกันด้วยนะครับ ขอบคุณภาพข่าวจากคุณเอกเกียรติศักดิ์แม่สอด ต่อไปนะครับจะเป็นภารกิจการติดตามเส้นทางของหย่อมความกดอากาศต่ำที่อาจจะพัฒนาตัวขึ้นเป็นพายุดีเปรสชันรวมถึงพายุโซนร้อน และจะได้ชื่อว่าพายุโซนร้อนหมาเหล่าในระยะต่อไป ซึ่งนะครับจากการคาดการณ์ของโมเดล อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ วินดี้ ดอท คอม จะให้มีการก่อตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงในช่วงบ่ายของวันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมนะครับซึ่งนะครับอยู่บริเวณด้านตะวันออกของฟิลิปปินส์ ฟิลิปปินส์ทางตอนล่าง มุ่งหน้าเคลื่อนตัวลงสู่บริเวณทะเลจีนใต้ทางตอนล่าง ในช่วงวันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม และหลังจากเคลื่อนตัวลงสู่บริเวณทะเลจีนใต้ทางตอนล่าง จะเริ่มมีการพัฒนาตัวขึ้น โดยการดึงดูดอุณหภูมิของน้ำทะเลมาเลี้ยงตัวเอง ทำให้เกิดเป็นกระแสลมหมุนนะครับและเริ่มมีการพัฒนาตัวขึ้น เป็นพายุดีเปรสชันในระยะต่อไป โดยมีทิศทางการเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ มุ่งหน้าบริเวณเวียดนามทางตอนกลางเยื้องตอนล่าง กัมพูชาด้านตะวันออก รวมถึงประเทศลาวทางตอนล่าง และภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนล่างของประเทศไทย รวมถึงภาคกลางภาคตะวันออก รวมถึงบริเวณภาคใต้ทางตอนบนนะครับ ขอให้จับตาในด้านของพายุลูกนี้นะครับ หากในระยะนี้ยังไม่มีการตั้งชื่อพายุใดๆนะครับก่อนที่หย่อมลูกนี้จะเกิด หย่อมลูกนี้ถ้าหากมีการพัฒนาตัวขึ้น เป็นพายุโซนร้อน จะได้ชื่อว่าพายุโซนร้อนหมาเหล่า พายุโซนร้อนหมาเหล่า ตั้งโดยหมาเกานะครับ หมายถึงหินโมรานั่นเองนะครับผม ส่วนจะเคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณพื้นที่ใดของประเทศไทย ขอให้จับตาในด้านของการคาดการณ์ของโมเดลอย่างต่อเนื่องนะครับ หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกัน และเตรียมตัวรับมือ ด้านของพายุที่อาจจะมีผลกระทบต่อลักษณะอากาศของประเทศไทยในระยะต่อไป ขอบคุณครับ เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารได้อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง อย่าลืมกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดชอบ และอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร